อิงฟ้ามิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ค่ะ วันนี้พี่ฟ้าจะมาแชร์ประสบการณ์เคล็ดลับความเฮงความปังค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยคือไม่พูดถึงไม่ได้ จะบอกว่าเห็นอย่างนี้เนี่ยก็เคยไปเปิดไพ่มาเหมือนกันนะคะ ไปเปิดไพ่กับร้าน Fortune by Amy ซึ่ง เขาทักพี่ฟ้ามาว่าแบบเดี๋ยวคุณฟ้าจะปังแบบนี้ คุณฟ้าจะประสบความสำเร็จแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ ซึ่งก็เป็นตามที่เขาพูดแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกอย่าง ปังมากทุกคนปังจริงๆ แล้วที่สำคัญคือแม่หมอเขาก็ขอเรียกว่าแม่หมอ <laughs> เขาให้หน้าจอ wallpaper พี่ฟ้ามาแบบนี้พี่ฟ้าก็ตั้งเป็นหน้าจอล็อกแล้วก็หน้าจอ home ซึ่งเวลาที่เรามองอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกเหมือนแบบมีพลังเขาเรียกว่าการตั้งหน้าจออย่างเงี้ยมันจะช่วยเสริมพลังให้กับตัวบุคคลไป ซึ่งแต่ละคนก็อาจจะได้แบบแตกต่างกันออกไปนะคะ ซึ่งก็ปังมากๆเขาเรียกว่าเป็นการเสริมดวงค่ะของพี่ฟ้าเป็นรูปม้าแบบนี้นะคะ ตั้งยังไงก็ยังตั้งอย่างนั้น เพราะว่ามันปังไม่ไหว เอาล่ะเดี๋ยวพี่ฟ้าจะทิ้งแท็กไว้ให้นะคะ ชื่อร้านว่า Fortune